อ้าว หาม หาม
หาม หาม
ฮึบ นี่ ใส่มันเคิ่งนะ ยันอยู่ยาก เออ ไป ยู่เข้าไปไว้ <laughs> กินได้ฮอด 2 เดือน 3 เดือนพุ้นแหละ
โดย
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันกับสาวบุญคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กับมาบ่อนเก่าพี่น้องเอ้ย มาทางเฮือนน้องตอง มาเฮือนน้องตองมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้หักมาจัดหนักพี่น้องเอ้ย เอารถมามอบ มื้อนี้ก็เป็นข้าวสารพี่น้อง เป็นข้าวสารซองกระสอบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มา 100 กิโล คนละครึ่งกับบ่าวซีพี่น้อง คนละครึ่ง ผู้ละ 50 กิโลพี่น้อง ป้า คิดว่าสิมาบ่รอด เอาขึ้นรถขับแน่นแอดแอดแอดมากับบ่าวซี ฮอดเสยพี่น้องเอ้ย จากพุ้นมาพี้กะไกลเติบอยู่ สิประมาณ 10 กิโลฮอดบ่บ่าวซีเนาะ ประมาณ 10 กิโลจากโฮงสีมาพี่น้อง บ่อนเฮาซื้อเนาะ คิดว่าสิมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย สู้มา บืนมา ฮอดเสย ถ้ารถบ่ตายก่อนมา <laughs> มาฮอดเสยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาข้าวสารมาสองกระสอบ หรือว่า 100 กิโลเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังมาตื่มเนาะ เพราะว่ามันหนัก ก็ซื้อเอาแต่ข้าวสารสองกระสอบ หรือว่า 100 กิโล ปันคนละครึ่งกับบ่าวซีเอามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็มาฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดทางครอบครัวน้องตอง สิเอามามอบให้เพิ่นคือเก่า เมื่อวานนี้ก็เอารถจักรมาให้พี่น้อง ก็ทางแม่ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางประเทศฮ่องกงเนาะ ที่ได้ซื้อข้าวสารให้ทางน้องตองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดครอบครัวเฮือนซานเพิ่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่โนคำสอนเนาะ ที่ว่าซื้อข้าวสารสองกระสอบให้ทางน้องตองมื้อนี้ ก็ให้ทางแม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้แม่ได้ ความไข้บ่ให้แม่มีเด้อแม่เด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งความมาดปรารถนา ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองแม่เด้อ จงให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อแม่เด้อ ทานมาให้ส่ำใดก็ขอให้กลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางเฮือนน้องตองเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เฮาก็สิปรับปรุงตัวเอง ถ้าว่าเว้าบ่ดีการใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ติเตียนกันเข้ามา หรือว่าคอมเมนต์เข้ามา ว่าเฮาเว้าบ่ถูกบ่ต้องแนวใด เฮาเว้าบ่ม่วน หรือว่าเว้าบ่ถูก คำนี้ผิดเนาะ ตำหนิมาได้ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้ เฮาสิปรับปรุงตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเลยพ่อแม่พี่น้องทางเฮือนน้องตองเนาะ พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง มาฮอดแล้ว โอ้ ผู้ท้องฟ้า งามแท้นี่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนน้องตองมาแหละ คือว่าซื้อข้าวสารนี่แหละพี่น้องเอ้ยมา เบิ่งสองกระสอบ เอ๊ะ เอาบอซี
เอาสบายดีเด้อ
เอา ใส่กันเลยบ่
โดยใส่กันเด้อ
<laughs> โดย มานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย มานำกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
โดยมาผู้ไปเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยปะบอซี มานำกันแหละ
100 กิโลพี่น้องเนาะปันกันผู้ละ 50
100 กิโล คนละครึ่ง ได้เสยเนาะ
ข่อยเกือบบ่ฮอดข่อยนะ
เดี๋ยวเจ้าบ่มีเสือกมัดบัดนี้เอาเสือกใส่รถเด้อบัดนี้ ข่อยสบายอยู่ได้มันบ่ได้ตีงเด้
พอดี แม่นๆ
แบบว่าบ่ได้มันบ่ได้สูดบ่ได้หยังไปใส่
อันนี้บัดพอดีมาฮอดบัดพอดีจับครึ่งลงนี่เลย
ตุยลงเลย
ตุยลงเลย
สองกระสอบพี่น้องไอ้เฮาสิมาซื้อน้ำเพิ่นนี่สองเทื่อแล้วอันโฮงซีเนาะ
สอบ 50แม่น
50 กิโลเพิ่นก็ลดง่ายอยู่หากบ้านเฮาก็ สิถูกกว่านี้บ่ที่ใดข่อยก็บ่เคยถามอยู่บ้านเฮา
ประมาณ 600,000ประมาณนี้แหละ
600,000บ่บ้านเฮา
ประมาณนี้แหละ
โดยอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะแต่ละโฮงสีเพิ่นก็ขายบ่คือกัน
ก็ คันคือว่าแหละคันเอาอยู่บ้านก็มันก็แพงเนาะ
มันก็ไกลบัดนี้
มันก็ไกลมันแพง
แม่นเพราะว่ามามันก็ เฮาขี่รถจักรเนาะมันก็
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายคือกัน
โดย
เอาล่ะสิเข้าไปทางเฮือนน้องตองก่อนปะ ป้า
เอาเพิ่นรุดใหม่บ่นี่สบุญ
อ๋อเพิ่นรุดใหม่ได้นี่
เนาะ
ตะกี้ รุดใหม่ได้นี่มันให้มันเป็นเดินได้จะน้ำไหลเข้าเฮือนสงสัยเพิ่นรุดแบบสิเอาดินเข้าหันแล้วนี่
แม่นๆคืออยู่สบุญเอ้ย
แม่นบ่ ได้ยินอันอ้ายเราเว้าอยู่เด้มื้อน่ะ สิเอาดินเข้านี่เข้านี่แล้วก็สิเทพื้นเราอะ
อื
อยู่เด้เพิ่นกำลังจัดหน้ามันอยู่
ม
โอ้สบายดี
<laughs> สบายดี
โดย
โอ้บ่จักฮ้อนบ่จักเช้าเนาะ
<laughs>
โดย
มาแต่พุ่นกับต่อพี่ได้เนาะอันนี้
โดย
โดย
บ่พักบ่ผ่อนเลยเนาะ
เลย
หญ้าเฮ็ดเอา
ญาติเฮ็ดเอาขี้ดินน้ำนี่เขามาใส่บ่
มีไหมเนี่ย
โดยแม่นนะ คนใส่บางแรง
โดย
ยามใดกับคนใส่นะ ยามนี้ก็อัน
เฮ็ดไปน้ำเนาะ
โดย
โดย
เฮ็ดไปน้ำทีละเล็กละน้อย
อันนี้จะเปลี่ยนมายันมามันรถคือมินแท้ปะ
<laughs> ตกน้ำได้ติ
ตกได้แน่นอนแต่นึงวะ
เอ อโห
นี่บ่
เอาเสียมจกนะไว้ดีๆเด้อบักล่ะ
น้อยระวังเตะเสียมจกเด้อ
เพิ่นสิเอาอันนี้เข้ามาทีละเล็กละน้อยมันเต็มแล้วก็จังขี้เทแล้วบัดเนาะตอง
ดินเนาะ
โดยมันขุดบ่ได้
แม่นบ่มันแข็งเนาะ
มันเป็นดินโพดนะฮะ
เพราะว่าฝนบ่ตกลงมาใส่เนาะมันหลดบ่นั่นเด้อเทื่อ
โดยได้จ้างเพิ่นมาดันให้
เท่าไรจ้างเพิ่นนี่
400,000จ้าง
ดันเข้ามานี่
อัน น้อยๆนี่ได้
นี่ โอ้พุ่นนี้ปรับมาแต่พุ่นนี้
อยู่ไหนนะ 400,000
ยังปรับบ่ทันได้หลายเพิ่นก็ยังสิอันนี้อยู่
นี่น้อยนึงก็เอาแพงแท้นี่
บ่ได้ยังสิเอาเบิดเบิดเบิดนั่นแหละเพิ่
โอ้ เบิดเบิ่งบ่
นดันบ่ได้เด้อมันเป็นดินโพด
โอ้ โดยโดย
เพิ่นก็ยังยอมดีนี่ฮะ
โดย
การรถยังย่อมสบุญเลย
แม่นบ่โอ้เอาปิ่นหน้ามาทางนี้เด้อทางนั้น
เลย
สมัย
มันเหลื่อม <laughs> ให้เพิ่นปิ่นหน้าทางนี้ได้อ
เพิ่นก็
โอ
ยอมคือ้กันนะ
ยมาอันนั่งก่อนเมื่อยค่ะน้อง
เลย
นั่งไปสิบัดเย็น
เติม
จังซี่ก็ใครแน่เนาะ
เว้ยเป็นจังไดเนาะได้ขี่รถใหม่นี่ขี่ม่วนบ่
โดยม่วน
โอ้เอาจะว่าเอาเข้าไปนอนกอดบ่จักอันนี้
ได้ซื้อบ่เลขน้องต้องบอกฮะ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ถือ
เลขหยังน่ะ
เลขเต่า
เด็กเต้าเพิ่นบอก
มันออกเลขเต่าติซะ
ออกอะดิ
ก็ออกเด็กเต่าเลย
เลขลาวบ่
เด็กลาวคนไหนโอ้เด็กไทยเห็นไหม
เด็กไทย
เลขไทยออกเลขเต่าบ่ซะ
แม่ว่าสร้างถอน
เต่า667
ไม่ยัง
เพิ่นบอกคักเจอ
667บ่บ่แม่น 272บ่
แม่
667เห็นในโทรศัพท์
667
272แล้ววะ
บ่แล้วเด็กเต่า
แม่นบ่ คือเลขหกตัวออกในโทรศัพท์
ใช่บ่แล้วเด็กไทยออกเด็กเต่าได้
อืม
เฮ็ดอะไร
แม่นบ่เฮาก็บ่ได้ไปว่าเฮาบ่ได้ติดตามเลขนะเราบ่ฮู้ว่าเลขออกหยัง
เลย
สั้นบ่ซะ
มันก็
เนาะ
บอกถึกอยู่เนาะ
โดยบัด
บอกถึกก็ได้รถอะเด้หั่น
นี่เห็นบ่ฮะบอกเลขคือก็ได้รถ
อ่า
ถึกรางวัลที่หนึ่งดิ
เลย
จะว่าขับไปซิ่งแล้วว่าจักนี่
บ่ได้ไปแล้ว
บ่
เออบ่ได้ซิ่งบ่
ได้ไปซ้ำ โดยเฮ็ดเวียก
เออยันว่าขับไปซิ่งบักหลาสบายดีป้าลุงหรือบ่ลูก
สบายดีนะ
เออสบายดีเด้อ
เด้ ยพุ่นนี่
ป้าลุง
<laughs> ทางน้องชายเพิ่น มามื้อนี้บ่ได้ซื้อขนมมาต้อนพร้อมยันเป็นขี้โมกกินขนมลาย
เลย
แม่ใหญ่เพิ่นบ่อยากให้กินขนมเพิ่นว่ากินข้าวมันยังใหญ่ไวเพิ่นว่า
ยังเป็นหวัดอยู่เนาะ
บ่กินขนมยันเป็นหวัด
แถวเหียนว่าได้ให้อะไรกิน
แขวเหี่ยน กินขนม
<laughs>
เขียวจนบ่มีแล้วฮะ
และรถเพิ่นจนผูกแขนผูกคอได้หนูเป็นผูกแขนเด้
เลย
ผูกคอได้เรียบร้อยเนาะ
อ มื้อเช้านี้บ่นี่ ผูกเช้านี้บ่
ผู้ตะวันนี่ผู้ใด
รับแต่วานนี้เลย
โดย
ว้าแบบ
เมื่ออะไรก็เพื่อนให้ไปเอาสินพื้นแพรว่ามาเฮ็ด
เอาเลยเนาะ เฮ็ดคักแน่
ใส่ โดย
โอ
ใส่กระตาร้ถแล้วก็ เอาหมอ เพิ่นมาผูกแขนให้โลด
อืม
โดย
อย่าค้ำอย่า
คำคูณเนาะ
ดีแล้วมันจังค้ำคูณเด้ค้ำหน้าคูณหลังแล้วคือเพิ่นเว้าหั้นแหล้วเนาะ
โดย
เลย
โดย
ผู้ให้ก็คูณผู้รับก็คูณว่า <laughs> ได้เบิด
คำคูณหน้าคำคูณดังเนาะ
แม่นค้ำหน้าคูณหลังคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
โดย แต่น้องต้องบอกซื้อเด็กก็ยังบ่มีไผซื้อ
โอ้ถามแล้วบ่ซื้อเนาะเฮาก็บ่ได้แบบสนใจเลย
เพราะว่าเราบ่ได้ค่อยเด่นเด็กเนาะ
แม่นเฮาบ่ได้ซื้อเลขอะนะเฮาก็
อ้ายก็เอาบ่ใจใส่คือกันอีกนะ ก็โทรไปหาแล้วโทรไปหาเขาเนี่ยเขาว่าข่อยบ่ได้ขายเขาว่าอีก้
โอ
บ่ได้ขายวะยาว่า
โดย นั่งเกลือขี้ดินคักแท้นี่เย็นเนาะ
อ้ายเองก็ บ่ได้อันนี้
<laughs> ติด
นั่งขี้ดินคักโลดเนาะ
ใส่แล้วเบิดแล้วบ่ก่อนประตูนี่
ยามแลงจะมาใส่ก็ใส่ยังอีก2บานเท่านั้น
โอ้ยังอีกสองบานใครอยู่ใส่เองเป็นเนาะ
โดย เพราะว่ามันยากเฮ็ดเปียกเอา
โดย
วังมาวันนึงนี่ก็มาตาเฮือน สร้างเอเพิ่น
เพิ่นย่อแล้วบ่
ย่างความตัดเดี๋ยวนี้หั่น
โอ
เพื่อ้ว่าจักมันตายพากันแดนหาเอาเดือยมาเดือยเอาบัดนี้บากเสา
อ๋อ ตอนนี้กำลังตัดเพิ่นสิย่อมื้อใดอะนะ
โดย มื้ออื่น
โอ
ว่าสิเฮ็ดมื้อ้อื่นให้มันแล้วมื้ออื่นนี่ว่าเหาะหั่นโดย
โอ้เพิ่นสิย่อมื้ออื่นหลังจากแล้วพุ่นบ่จังสิมาเทพื้นเรือนตัวเองหรือว่าสิแล่นไปแล่นมา
แล่นไปแล่นมาก็จนเอาให้มันเต็มแล้วก็สิได้มาน้ำก่อน
อ๋อ
แม่นเนาะ
มาน้ำแล้วก็จังสิเท
เฮ็ดไปตามขั้นตอนมันเนาะ
โดย
บัดน้ำแม่น้ำใช่มาบัดนี้
ເອົາໃນນີ້ແຫຼະ ໄດ້ສອງສາມຄູ່ມາຖອກໃສ່ເອົານຳ.
ເທື່ອເລັກເທື່ອໜ້ອຍແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ມັນບໍ່ມີນ້ຳ ຄັນວ່າເຮົາມີຖັງໃຫຍ່ແລ້ວ ເຮົາໃສ່ຖັງໃຫຍ່ແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາມາຕັ້ງໄວ້ແລ້ວໄລ່ໃສ່ໂລດແຄ່ນີ້.
ໂດຍ.
ຈ້າງ ຄືຈ້າງລົດເຂົາຈັ່ງຊີ້ໄດ້ເຫັນເດ້. ນ້ອງຕ້ອງກໍໄປນຳເຂົາ ຫວ່າງເຊົ້ານີ້ກໍເຂົາໃຫ້ສອງຕຸກສາມຕຸກບໍ.
ໄປເອົາຢູ່ໃສນ້ຳໄປຊື້?
ພຸ້ນແຫຼະ.
ນ້ຳຫຍັງ? ນ້ຳກິນນີ້ບໍ່?
ນ້ຳໜອງ.
ເຂົາໄປຊື້ນ້ຳໜອງເຂົາເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ບໍ່ ແບບນ້ຳເພິ່ນໄຫຼ ແບບນ້ຳສ້າງ
ນີ້ແຫຼະ ເຂົາແກ່ມາໃຫ້ນີ້ແຫຼະ ມັນເປັນປຸຍ 20 ພັນ.
ແບບນ້ຳສ້າງ
ປຸຍໜຶ່ງ 20 ພັນ.
ເພິ່ນໃຊ້
ແມ່ນແລ້ວ ແຕ່ເຮົາໄປຊື້ຢູ່ໃນໂຮງງານກໍຍັງແພງຄືມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ນ້ຳກິນກໍໄດ້.
ເລີ່ມແພງທຸກຢ່າງ.
ແມ່ນ ມັນຍັງກໍແພງຂຶ້ນວ່າ ເງິນມັນ ເຣດເງິນມັນຂຶ້ນ ມັນຍັງກໍແພງຂຶ້ນ. ໂດຍ ຄືມື້ນີ້.
ໂດຍ. ເຣດເງິນມັນເຟີ້ເນາະ.
ແບບນ້ຳມັນເພິ່ນກໍເອົາ ແບບພັນສາຫັ້ນ ເຮົາໄປຂໍເພິ່ນໄດ້ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີລົດແກ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເຮົາໄປຫາຂໍເອົາ ຄັນໄປຊື້ໃນນ້ຳສ້າງເຂົາ ເຂົາກໍໄລ່ເອົາອີກແຫຼະ ຄືນ້ຳສ້າງເຮົາຈັ່ງຊີ້ ໄປໂອນໄດ້ເຂົາຫຼາຍ ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ຄືກັນ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເຂົາກໍແພງໄວ້ກິນຄືກັນ.
<laughs> ທາງລົດໃໝ່ເພິ່ນກໍຜູກແຂນຮຽບຮ້ອຍ ຢ່າຂີ່ຊິງເດີນ້ອງຕອງເດີ.
ໂດຍ.
ຂີ່ຈົບດີ.
ຕັ້ງແຕ່ໄດ້ໃໝ່ນີ້ ແມ່ນ ຫາກະຂີ່ໄປໃສແດ່ນີ້ ໄດ້ໃໝ່ນີ້?
ຂີ່ໄປຮັບພໍ່ບາງເທື່ອກໍໄປສົ່ງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງເດີ ຊິບອກທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ ທາງແມ່ເພິ່ນ ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນທີ່ຊື້ລົດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງຕອງຂຶ້ນກົກໄມ້ເດີເພິ່ນນີ້.
ໂດຍ.
ເດັດຂາດເພິ່ນນະ ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ມັນຂຶ້ນກົກໄມ້ມັນບໍ່ດີ ຈະໄດ້ພະລາດລົງມາກະດູກອ່ອນ ຈະໄດ້ແຂນຂາຫັກ ມັນປົວຍາກ.
ຢ້ານຕົກເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ເພາະວ່ານ້ອງຕອງນີ້ອາດຊິມັກຂຶ້ນກົກໄມ້ ເພາະວ່າທາງແມ່ເພິ່ນເຄີຍເຫັນຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ກໍແມ່ນແລ້ວນີ້ ແຂນ
ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນເດີເພິ່ນວ່າເດີ.
ບໍ່ໄດ້ຄືກັນໄດ້ນີ້ນະ.
ຂຶ້ນກົກໄມ້ມັນບໍ່ມີຫຍັງດອກ ຂຶ້ນກົກໄມ້ມີແຕ່ໃບຕອງ.
ໄປຂຶ້ນໃນອັນນັ້ນເດ້ ໃຫ້ນ້ອງໝາກຢາງ.
ໂອ້
ໝາກຢາງຢູ່ດົງນີ້ເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ບັດນີ້ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນ ໄອ້ກົກຫຍັງກໍຢ່າ ຢາກໄດ້ຕ່ອຍເອົາ ມັນເອົາບໍ່ເຖິງແລ້ວກໍບໍ່ເອົາ. ຂຶ້ນກົກໄມ້ກົກຕອກແລ້ວມັນບໍ່ດີແທ້ ຕົກລົງມາແຂນຫັກ ເພິ່ນວ່າຕົກບໍ່ຖືກທາງ. ແມ່ນ ເຈັບປວດຊື່ໃຄໄດ໋ ລາງເທື່ອຖືກອັນ ມັນບໍ່ເຈັບປວດ ຖືກຕົກລົງມາເຫຼືອແຕ່ຊື່ໄດ໋ເຈົ້າ. ເຈັບປວດຍັງວ່າຊິໄຄໄດ້ ຍັງເຫັນຢູ່ ເຫຼືອແຕ່ຊື່.
ຕົກຕ່ຳໆ ໜຶ່ງໄດ້ ຕອນເຮົາຕົກ
ສົງໄສມັນຫຍໍ້ລົງຊີ້ເນາະ ໃສ່ຖັງດິນລົງນີ້.
ຈະແຄະ
ແມ່ນ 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 ແບບນັ້ນແຫຼະ. ເຊົາເດີ ບັດນີ້ບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນເດີ.
ອັນນີ້ວ່າເພິ່ນຍັງນ້ອຍດອກ ຄັນຜູ້ເຖົ້າແລ້ວເດີ.
ນານເຊົາແລ້ວຜູ້ເຖົ້າ ເດັກນ້ອຍມັນຈອດໄວ.
ແຕ່ບໍ່ຢາກປຸງໂລດໄດ໋ ຜູ້ເຖົ້ານີ້ມັນຢາກຫັກໆ ຫັກເລີຍ.
ແມ່ນໆ ແຕ່ບາດກໍຍັງນານເຊົາຜູ້ເຖົ້າ.
ແມ່ນແລ້ວ ຜູ້ເຖົ້າແລ້ວມັນກະດູກຜ່ອຍເລີຍເດ້ ກະດູກມັນອັນນີ້ ອັນນີ້ເຂົາຄວາມຊີ້ນປົ່ງ ໜັງປົ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຕ້ອງວ່າຂຶ້ນເນາະ ເວົ້າງ່າຍກໍຈະເລີນເຕີບໂຕ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ເດັກນ້ອຍມັນເປັນໄລເຊົາໄວ. ແມ່ນ ຜູ້ເຖົ້າເປັນກຶກວືກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເປັນບາດກໍໄດ້ ຢາຫຍັງໃສ່ກໍບໍ່ເຊົາ.
ບໍ່ເຊົາ.
ໂອ້ຍ เตอ
ຮ້ອນແທ້ເນາະ ຮ້ອນ
ຮ້ອນຫຍັງວະ ມີແຕ່ອັນເຮືອນຊານເພິ່ນນີ້ກໍພຸ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວເຮືອນຊ່າງເອພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິງູມາບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວກໍເຮັດໃນນີ້ເລີຍ.
ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ.
ແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດນຳ.
ໂອ້ ແບບພວກສາບພວກຫຍັງພວກອັນນີ້ນີ້ແຫຼະ.
ວ່າແຕ່ມີນ້ຳຕອກເລີຍໂລດແຫຼະ.
ນ້ຳເລີຍ.
ໂດຍ ບັດເວລາມາແຕ່ງານກໍຍອງໂລດເດ້.
ຍອງເລີຍ ແບບເຮັດມື້ນິດມື້ໜ້ອຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ.
ເວົ້າງ່າຍຂາດແຄ່ມີນ້ຳພຸ້ນນະ. ຂາດແຕ່ນ້ຳ.
ຂໍແຕ່ມີນ້ຳ.
ໂດຍ.
ລໍນ້ຳຢ່າງດຽວ ແບບມາແຕ່ພຸ້ນ ສົມມຸດມາແຕ່ເວັນກໍເຮັດເລີຍເນາະອ້າຍເນາະ.
ຄືເຮົາຊິຊື້ຖັງແບບຈັ່ງຊັ້ນຫັ້ນ ຄັນວ່າຊິຢືມເຂົາ ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ມານອນຄືນ. ມັນຈັ່ງຍາກຫັ້ນນະ. ບັດເວລາເຮົາມານອນ ມານອນຄືນ ບັດເວລາເຮົາມາປຶບນີ້ ເຮົາກໍມາໂບກ ຍາມແລງມາເຮົາກໍໂບກ. ໂບກຊ້ຳເຮົາຢາກນອນເຮົາກໍຢ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮົາມີນ້ຳ.
ເຫັນຮຸ່ງບໍ່ໂບກກາງຄືນ ໃຕ້ໄຟ?
ເຫັນຢູ່ ໃຕ້ໄຟເຮັດງານເທື່ອກໍ
ອໍ ກາງຄືນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ທຳມະດາເນາະ.
ມັນບໍ່ມີເວລາໄດ້ ຄືເທື່ອເຮັດງານກໍແບບເດ້ງເອົາຈັ່ງຊັ້ນເອົານະ ຍາດເວລາເຮັດເອົາ ເພາະວ່າເຮົາທຳມາຫາກິນເນາະ ວັນນັ້ນມັນກໍບໍ່ທຸກບໍ່ທັນ ລູກເຕົ້າຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ລູກກໍສາມຄົນແລ້ວ.
ສາມຍັງຄິດຊິເອົາອີກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ພໍແລ້ວບໍ່?
ຢ່າແລ້ວ.
ວ່າຄິດຊິເອົາອີກນະ.
ໂພດໂພເດ້ເນາະ.
ຕະກີ້ຫັ້ນວ່າຊິເອົາແຕ່ສອງຄົນນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຕອງກັບນ້ອງອັນນີ້ ບັດນີ້ຫັ້ນນຳແມ່ຍິງ ຢາກໄດ້ແມ່ຍິງ.
ໂອ້ ຢາກໄດ້ແມ່ຍິງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເປັນຜູ້ຊາຍບັດນີ້.
ຜູ້ຊາຍອີກຄືເກົ່າ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ່າແລ້ວວ່າຊັ້ນ ນຳບໍ່ໄດ້ດອກແມ່ຍິງ.
ໄດ້ຜູ້ຊາຍກໍໄດ້ແມ່ຍິງຄືເກົ່າ ຈັ່ງໃດນ້ອງຕອງກໍໄດ້ລູກໃພ້ມາ
<laughs>
ກໍໄດ້ລູກໃພ້ ລູກສາວບັດນີ້.
ດຽວກໍມາອີກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄິດວ່າຈັ່ງໃດແມ່ຍິງມັນບໍ່ໄດ້ໄດ້ແລ້ວ ຢ່ານຳໄດ້ວ່າ <laughs> ຈະໄດ້ນຳເທົ່າໃດແຮ່ງບໍ່ມີຮອດເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນກິນໄດ້ວ່າ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຫຼາຍໆກໍບໍ່ມີເຂົ້າໃຫ້ກິນ ແຕ່ສາມຄົນຍັງບໍ່ມີ
ເຈົ້ານະ ຄິດໄດ້ສາມ ຢາກມີສີ່ອີກ ຊັ້ນດອກ ກໍເລີຍຖາມເບິ່ງ.
<laughs>
ໂອ້ຍ ຊັ້ນແຫຼະເນາະ ອ້າຍເອີຍ ມາມື້ນີ້ກໍພຸ້ນແຫຼະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນ
ໂດຍ.
ເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ສອງກະສອບ. ຄັນໃຫ້ສອງກະສອບ 100 ກິໂລນີ້ຊິກິນໄດ້ດົນປານໃດ?
ປະມານຈັກເດືອນ?
ໄດ້
ໄດ້ດົນບໍ່?
2 ເດືອນກວ່າໆນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ 2 ເດືອນກວ່າໆບໍ່?
ສອບໜຶ່ງຊິປະມານເດືອນ 2-3 ວັນນີ້ແຫຼະ.
ເພາະວ່າໃຫຍ່ແດ່ກໍມີແຕ່ສາມຄົນເນາະ ອັນນັ້ນເບິດ ໂດຍ ຊ້ຳບໍ່ ອັນກະປັ້ນເດັກນ້ອຍສອງຄົນນະ.
ເພາະວ່າພວກນັ້ນຫັ້ນກໍບໍ່ປານໃດ ແມ່ນ ສາມຄົນນີ້ແຫຼະ.
ກໍຊິປະມານເດືອນກວ່າໆ ຫຼື 2 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ ເວົ້າອັນນັ້ນກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຂົ້າ 100 ກິໂລວ່າຊີ້ເອີຍ.
ແມ່ນ ສອບມັນກໍ 50 ກິໂລ.
ແມ່ນ.
ບາດນີ້ຫັ້ນກໍຄັນຊໍ 100 ນີ້ ໂອ້ 100 ກິໂລນີ້ມັນກໍຖືກຢູ່ໃນ 2 ເດືອນປາຍພຸ້ນແຫຼະ ກໍເຂົ້າ 3 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມີໄກ່ມີໝາບໍ່?
ມີແຕ່ໝາ ໄກ່
ອໍ ໝາຈັກໂຕ? ໝາ ໂອ້ ພໍໄດ້ເລັມກ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ກິນກັບ
ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ ບໍ່ລ້ຽງໝາແລ້ວກໍມັນຍັງຕົກກໍບໍ່ມີກິນ ເຂົ້າກໍຈັກຂີ້ຮ້າຍຈັກງາມໄດ້ ບໍ່ໄດ້ສ່ອງເບິ່ງເມັດເຂົ້າເລີຍ. ເພິ່ນ
ໃຫ້
ມັນຄ່ອຍຖ່າຍນະ ງາມຢູ່ໄດ໋ ສະບຸນເດ້.
ແມ່ນບໍ່? ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງຕອນເພິ່ນສີເນາະ. ມີແຕ່
ສີມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນບໍ່ນີ້?
ບໍ່
ນີ້ມາເອົາຢູ່ບ້ານດົງໝາກແງວນີ້.
ແຖວນີ້ກໍມີຢູ່ບໍ່? ແຖວໂຮງສີ
ມີບໍ່ໂຮງສີແຖວບ້ານໂນນສັນນີ້?
ຢູ່ບ່ອນໃດ?
ນີ້ ໂອ້ຍ ແພງນະ.
ສອບເທົ່າໃດຢູ່ນີ້?
ຢູ່ພີ້ບໍ່ແມ່ນ
750,000.
ໂອ້ ອັນນີ້ນັ້ນເພິ່ນກໍເວົ້າ 700,000 ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ນຳເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນກໍຫຼຸດໃຫ້ເຮົາຕໍ່.
ບໍ່ໄດ້ 750,000 ນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອີກ.
800,000 ໄດ້.
ອໍ ຄືຂາຍແພງແທ້.
ຂາຍ 650,000.
ໂພດໂພເນາະ.
ອັນນີ້ເຮົາເພິ່ນ ຄັນນັ້ນເພິ່ນ 680,000 ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ ແຕ່ວ່າຕໍ່ລົງເພິ່ນເອົາສອງສອບ ເພິ່ນກໍຫຼຸດໃຫ້ອີກ.
ເອົານຳເພິ່ນສອງເທື່ອເນາະ.
ອັນເພິ່ນເພື່ອເພິ່ນໄດ້ຫຼຸດໃຫ້ ເພິ່ນຈື່ໄດ້ເດ້.
ເພິ່ນກໍຊ່ອຍກັນ ເພິ່ນວ່າ
ເພິ່ນວ່າຕ່າງຊ່ອຍກັນ ເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນກໍຊື້ມາແຕ່ພຸ້ນ ພໍໄດ້ນ້ຳມູກນ້ຳມັນ ເພິ່ນກໍບໍ່ຕີແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ໂຮງສີນີ້ຢູ່ບ້ານດົງມະຮຽວນີ້ເຮົາຊື້.
ໂດຍ ແມ່ນ ແຕ່ເພິ່ນກໍຊື້ຕໍ່
660,000 ເນາະ ພາສີເນາະ.
ແມ່ນໆ
ສອງ
ກໍທຳມະດາຢູ່.
ປະ ຈັ່ງຊັ້ນກໍມີແຕ່ໄປອຸ້ມເອົາກະສອບເຂົ້າມາໄວ້ແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ.
ໂຈມໄດ້ບໍ່ນ້ອງຕອງ ແຂນຫັກຊ້ຳ.
ນີ້ເດ້ ນີ້
ໂອ້ ໄປ ໃຫ້ທາງເພິ່ນໄປຍູ້ເອົາເຂົ້າບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ໃຫ້ເພິ່ນໄປເອົາກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີຜູ້ເປັນແມ່ກໍເດີ. ໂດຍ ລູກນ້ອຍເພິ່ນກໍຍາກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເພິ່ນແຫຼະ ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນພີ້ບໍ່ ຄືວ່າໃນເຮືອນນ້ອຍພຸ້ນບໍ່? ໂອ້ ຫາແນວຮອງເດີ ມັນຊຸ່ມໄດ໋ ເພາະວ່າເຈົ້າບໍ່ທັນຕິດກະໂຫຼ. ອ້າວ ຫາມ ຫາມ
ຫາມ ຫາມ
ຮຶບ ນີ້ ໃສ່ມັນເຄິ່ງແດ່ ຢ່າຍູ້ຍາກ. ໄປ ຍູ້ເຂົ້າໄປໄວ້. <laughs> ກິນໄດ້ຮອດ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຄົນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ອ້າວ ດຶງ ພໍລະ.
ໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ອັນນີ້ ເອົານີ້
ເອົາດິນບລັອກໃສ່ບັກຫຼ້າ ເອົາຕົວນ້ອຍໃສ່ນຳ. ຫາແນວຮອງແລ້ວບໍ່ ບ່ອນຊິໄວ້ເຂົ້ານະ?
ຫາແນວຮອງນີ້ເດີ.
ມີບໍ່ໄມ້? ຊັ້ນກໍເອົາແນວຮອງໄດ້ບໍ່? ເອົາແນວຮອງເຂົ້າຊຸ່ມ.
ນີ້ ນີ້ ວ່າເວລາພໍມາ ໂຕກໍດຶງໂຕນີ້ຕື້ຂຶ້ນຕຶບ ກໍງ່າຍ. ອ້າວ
ເອົາດຶງ
ດຶງກະສອບກໍໄດ້.
ຕີນລົດມັນແປ ມັນເລີຍຍູ້ຍາກ. ຫາແນວຮອງເດີອ້າຍ.
ໂດຍ. ໄວ້ນີ້ກໍໄດ້ ຈັ່ງໃດ
ເຈົ້າໄວ້ນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຫາແນວມາຮອງເອົາ ເພາະວ່າມັນຊິຊຸ່ມ.
ເອົາສາຍມັນອອກ
ສາຍໄຟອອກລົງໄວ້.
ການລົງລົດນີ້ມັນລົດດຳເນາະ ຂອງເຮົານີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ແລ້ວຈັ່ງຫາແນວຮອງເປັນແປ້ນກໍໄດ້ ເພາະວ່າຄັນເຮົາບໍ່ຮອງນະ ເຂົ້າມັນຊິດຳ.
ລົດດຳມັນສະບາຍ.
ແມ່ນ.
ສອບ 50 ກໍປະມານເດືອນປາຍແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ແມ່ນ ກັບເພິ່ນກໍສົ່ງກິນບໍ່ຫຼາຍ.
ແມ່ນ. ເອີຍ ເອົາກ້າມ ເອົາກ້າມ.
ຢ່າໄປ.
<laughs> ອ້າວ <laughs> ເບິດແຮງແລ້ວນ້ອງຕອງ. <laughs> ສົ່ງກໍຊິຫຼຸດ. ຈ່ອຍໂພດບໍ່? ໝັ່ນຖືແນ່ເກີບນະ ຈະຖອດດີຫຼາຍ. ຢຽບນ້ຳອີກວ່າຊິປົວຍາກອີກແຫຼະ. ໂອ້
พี่น้องเอ้ย
อ้าว เอาลงบัดนี้ โอ้ย หาแนวมาตั้งใส่เด้อ บัดนี้เด้อ
อันนี้เຕົາนี่ล้างกันเด้อ อันนี้เพิ่นเອົາມາໄວ້
ໃສ ອັນນີ້ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາບອີ່ຫຼີ ນີ້ ນີ້.
ຂອງເຕົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້.
ໂອ້ ເອົາລົງມາເບິ່ງດູຫາຕອງ ຄືໂຊກຄືລາບ ສົມວ່າໂຊກລາບອີ່ຫຼີອັນນີ້ ມາເລກອອກວ່າຊັ້ນ.
ບອກວ່າ
ເຕົ່າ ເອົາມາແຕ່ນີ້ກໍອອກໄດ້ເລກລາວອອກເຕົ່າອີກນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ມາສຸດສອງ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງກ່ອນ ໃຫ້ນ້ອງຕອງເອົາລົງມາເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງດູ ກະດອງເຕົ່າຮ້າງ.
ເຫັນບໍ່?
ລ້າງຄັກເດ້ ມາມື້ນັ້ນດັງກັນຈັກແຕກມື້ນະ. <laughs> ທາງນ້ອງຕອງເອົາລົງມາໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ເພິ່ນວ່າຄ້ຳຄູນເທົ່າໃດເພິ່ນວ່າ.
ຄ້ຳຄູນແລ້ວ ມາຄ້ຳຄູນແລ້ວເລກອອກນີ້ລະວ່າ.
ໂດຍ ຄ້ຳຄູນແລ້ວ.
ໂອ້ ເຕົ່າຕາຍຊາກບໍ່ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ເຕົ່າພັນປີ.
ອາຍຸເພິ່ນມັນໜ້ອຍເດ້.
ແມ່ນບໍ່? ໃສ່ໄຂ່ເບິ່ງດູບັກລະ ນີ້ລົງໄຂ່ຢູ່ນີ້ ຢູ່ລຸ່ມພີ້. ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງດູ. ບູຊາໄວ້ບໍ່ ຫຼືໃດອັນນີ້?
ບູຊາໄວ້.
ສູດຊ່ອຍບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ສູດເດ້ ບໍ່ຈັກສູດ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນສູດຊ່ອຍ ໃຫ້ຫຍັງ ໃຫ້ພະໃຫ້ອາຈານເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະເຮັດ. ມັນ
ໂດຍ.
ຄູນຄັກອັນນີ້ ເນົ່າເຂົາດັງຢູ່ລ່າງແລ້ວກໍໄດ້.
ຍັງ
ມີກິນຢູ່ເນາະ.
ຍັງມີກິນຢູ່.
ນີ້ໆ ໄຂ່ເອົາເດີ ຖົງຢາງນີ້ເບິ່ງລະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງຄັກໆດູ. ໂອ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ນີ້ ຂອງດີນ້ອງຕອງບູຊາໄວ້ ມາບອກເລກຄັກແນ່ເພິ່ນວ່າ.
ສອງວິກໄດ້ ເອົາມາທຳອິດກໍອອກເປັນເລກລາວໂລດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບັດມາບັດນີ້ຕອນເພິ່ນຝັນວ່າໄປລ້າງເຕົ່າ ກໍໃຫ້ເພິ່ນໄປລ້າງເອງ ເພິ່ນກໍອອກເຕົ່າອີກນີ້. ວ່ານີ້ຫາ
ບອກສອງເທື່ອແລ້ວ.
ບອກນ້ອງຕອງສອງເທື່ອ.
ຮ້ອນໆ ອອກມານອກເດີອ້າຍເດີ.
ເພິ່ນ
ໄປ ເກັບໄວ້ຊະບັກຫຼ້າເນາະ.
ລ້າງແດ່ເພິ່ນວ່າ.
ຮ້ອນໆ.
ລ້າງ ລ້າງຂ້ອຍແດ່ ບັດລ້າງແລ້ວກໍມາໝານອີກ ເຕົ່າຫາ.
ກະສອບເຂົ້າກະຫາແນວຮອງເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນມານັ່ງພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາກັນກ່ອນບັດນີ້. ເພິ່ນຊິມາທາງນີ້ດອກ ບ່າວສີ.
ໂດຍ.
ໂດຍເນາະ.
ອ້າວ
ລະວັງເດີ ລະວັງເດີ ສົ່ງບໍ່ນົງບໍ່?
ລະວັງຊ່າງນ້ອຍມາຈ້າເອ
ໂອ້ ເຕົ່າອອກມາໄດ້ເຈົ້າ.
ອ່ະ ຈັບໃຫ້ມາ.
ເຈົ້າຊິຈັບໃຫ້ບໍ່?
ໄປຊິກໍໄດ້ທາງໃດ.
ເບິ່ງດູ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຂອງຂ້ອຍມັນບໍ່ມີໄມເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອົດໃຈລໍເດີ. ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປທາງໃນ. ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ນ້ຳມັນພາຍຂ້ອຍຍ້ອຍໄດ້ສາວບຸນເອີຍ.
ນ້ຳມັນພາຍຍ້ອຍແລ້ວນີ້ ຮ້ອນອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ຮ້ອນກວ່າມື້ວານນີ້ອີກເນາະ ວ່າຊີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າສານໄດ້ 2 ເດືອນປາຍພຸ້ນນະ ສອງກະສອບນີ້.
ແມ່ນ.
ອາດຊິແມ່ນຢູ່ ເພິ່ນກໍມີແຕ່ສາມຄົນເນາະ ກໍຊິກິນບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ເດັກນ້ອຍກໍກິນແຕ່ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມກໍແລ້ວເນາະ ບາງຄົນ ບາງເທື່ອ.
ນ້ຳພັນພາຍຍ່ອຍຄືກັນ ເຮົາກໍເອົາໝວກກ່ອນ ຮ້ອນ. ໂດຍ. ປະໝວກບໍ່ໄດ້ ມັນອອກນອກນະ ຮ້ອນແຮມ.
ແມ່ນໆ.
ເຂົ້າສານກໍມາມອບໃຫ້ວ່າຊິສອງກະສອບ ມື້ວານນີ້ເອົາລົດເນາະ ມື້ນີ້ເຂົ້າສານສອງກະສອບ.
ຈັດໜັກຈັດເຕັມອີກ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ເຂົ້າໃດ ເອົາບໍ່ເງິນ?
ເປັນເງິນກໍຊິໃຫ້ອີກແລ້ວດຽວນີ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິເງິນແດ່ ເພິ່ນເອົາໄວ້ໃຊ້ໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ. ຢາກຊື້ຫຍັງກໍຊື້ ເພິ່ນມອບເງິນໃຫ້ແດ່. ເບິ່ງ ນັບ
ເທົ່າໃດເດ້ເນາະ ຄືຊິຫຼາຍແດ່ແທ້ນີ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ວ່າຊິ 10 ໃບເປັນເທົ່າໃດ?
500,000.
500,000
ແສນບໍ່? ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍທາງເພິ່ນມີມາມື້ນີ້ ເຂົ້າສານສອງກະສອບ ກັບເງິນອີກ 500,000 ມາມອບໃຫ້ທາງຄອບຄົວອ້າຍນີ້ແຫຼະ ໄວ້ ໂດຍ ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານ.
ໂດຍ.
ຊື້ຫຍັງກໍຊື້ ເພິ່ນໃຫ້ເນາະ ວ່າຊີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອ່ະລະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ.
ຜູ້ນີ້ແຫຼະຊິໃຫ້ຄ່າລົດເຂົາຢູ່ນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ຢາກໃຊ້ຫຍັງກໍໃຊ້ເນາະ ໃຫ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ສາທຸ.
ອັນນີ້ກໍທາງແມ່ໜູຄຳສອນຄືເກົ່າແຫຼະອ້າຍ.
ໂດຍ. ໂອ້ຍ ແມ່ເອີຍ ພໍໄດ້ໃຫ້ຄ່າລົດເຂົາ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນໄປທາງເພິ່ນເດີ ເພິ່ນກໍ
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຍັງຊິຄຸຍນຳເຈົ້າຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຕອນນີ້ກໍໃຫ້ທາງເພິ່ນຂອບຄຸນໄປທາງແມ່ເພິ່ນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າ
ໂດຍ
ເພິ່ນກໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າສານມາ ມື້ນີ້ມາມອບ ໂດຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ ເມື່ອວານນີ້ແບບເປັນລົດ ມື້ນີ້ເປັນເຂົ້າສານ ກໍມີເງິນອີກ 500,000 ກີບ.
ໂດຍ.
ໂດຍເນາະ. ອ່ະ ອ້າຍເອົາຕາມສະບາຍບັດນີ້ ຂອບຄຸນໄປທາງເພິ່ນ
ເດີ ອີແມ່ເດີ ອີແມ່ ແມ່ໜູຄຳສອນກໍດີ ໂດຍ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີ ຫາຫຍັງບໍ່ພໍໄດ້ກໍໃຫ້ໄດ້ເດີ ອີພໍ່ອີແມ່ເດີ ໃຫ້ນອນຫຼັບໃຫ້ຈະໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນຂຶ້ນມາໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຄດ ປາກໂພດມີຄົນອີດູປູນາເດີແມ່ເດີ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໃຫ້ຫຼຸບບໍ່ໃຫ້ຈົມ ມີແຕ່ໃຫ້ເປັນມະຫາເສດຖີມີມັ່ງໄດ ບໍ່ໃຫ້ບົກເປັນຫາດ ບໍ່ໃຫ້ຂາດເປັນວັງເດີ ສາທຸ ອີແມ່.
ໂດຍເນາະ.
ອ້າວ ທາງແມ່ກໍຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ຈະມີຄວາມສຸກຕະຫຼອດໄປເດີ ຄວາມເຈັບໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ໃຫ້ມີ ຕື່ນຂຶ້ນມາຂໍໃຫ້ໄດ້ບາຍເງິນແສນ ນອນຕື່ນມາຂໍໃຫ້ໄດ້ບາຍເງິນລ້ານເດີ ສາທຸ.
ໂດຍ ນ້ອງຕອງກໍເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີເດີ ບອກແມ່ເພິ່ນຊິເປັນຄົນດີຂອງພໍ່ຂອງແມ່.
ລູກຊິເປັນຄົນດີໃນອະນາຄົດ.
ໂດຍ ດີຕໍ່ໄປເລີຍ ໂດຍ ແຕ່ມື້ນີ້ຕະຫຼອດໄປ ໂດຍ ເປັນຄົນດີຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຜິດຫວັງທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ ເພິ່ນເຫັນທາງນ້ອງຕອງເປັນເດັກນ້ອຍດຸໝັ່ນ ເຮັດວຽກເຮັດງານຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ ໂດຍ ເພິ່ນເອັນດູ ຫຼືວ່າເພິ່ນຮັກ ແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ຈັ່ງຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາເນາະ. ໂດຍ ກະທາງແມ່ເພິ່ນກະຊິຄືກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບຄຸນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ຄຳສອນ ທີ່ທານເຂົ້າໃຫ້ລູກໃນມື້ນີ້ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຮັ່ງມີດີໄດ້ ເປັນເສດຖີມັ່ງຂຶ້ນໄປຕະຫຼອດ ສາທຸ.
ໂດຍ ສາທຸເດີ.
ຂອບຄຸນເດີ ໄປທາງແມ່ໜູຄຳສອນຄືກັນ ເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ດຽວເຮົາກໍຊິນັ້ນເພິ່ນນຳຫຼັງ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້
ສະພານບຸນຄື
ໂດຍ
ນ້ອງຊີກໍດີ ຄື ສາວບຸນກໍດີ ຂໍໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ໂດຍ ໃຫ້ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີ ນອນຫຼັບໃຫ້ຈະໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນຂຶ້ນມາໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຄດ ປາກໂພດ ມີຄົນອີດູປູນາເດີ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໃຫ້ດຸບໍ່ໃຫ້ຈົນເດີ ໄປໃສໄປຄ້າໄປຂາຍ ເມືອໃຕ້ກໍບໍ່ໃຫ້ຫຼຸບ ເມືອເໜືອກໍບໍ່ໃຫ້ຫຼຸບ ຂໍໃຫ້ຢືນໂຕໄດ້ຢູ່ນຳຄືໝູ່ຄືກອງເດີ ໃຫ້ສາລື
ໂດຍ
ກອງນຳແດ່.
ສາທຸ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ທັງຄືກັນ ກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍຄືກັນເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ຫາເງິນຫາທອງໄດ້ຄືກັນເດີ ນ້ອງຕອງ. ໂດຍ. ໃຫ້ເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີ ຢ່າໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຜິດຫວັງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຮູ້ວ່າເຈົ້າເປັນຄົນດີ ຫຼືວ່າເປັນຄົນຂະຫຍັນ ໂດຍ ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຜິດຫວັງທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອເຂົ້າມາ ທາງແມ່ໜູຄຳສອນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເຮົາກໍມາຊ່ອຍສ່ຳນີ້ເນາະ ບ່າວສີ ເຮົາກໍມີແຕ່ຊ່ອຍປາກຊ່ອຍເວົ້າ ຫຼືວ່າມາຊ່ອຍຖ່າຍຄລິບຖ່າຍທຳແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍໄດ້ມາຊ່ອຍເປັນສາຍບຸນ
ຈັ່ງໃດກໍ
ໂດຍ
ສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ຈັ່ງໃດກໍ
ເຮົາກໍສູ້ຕໍ່ໄປ ໄກປານໃດກໍຊິໄປ ຂໍແຕ່ວ່າມີທາງໄປເນາະ ບ່າວສີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍເຮົາກໍຊິທຳໃຫ້ດີສ່ຳທີ່ເຮົາເຮັດໄດ້ແຫຼະ ບ່າວສີ.
ພໍດີແລ້ວ ຊ້ຳອີ່ແມ່ເອົາມາໃຫ້ກໍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ດອກ ຊິເອົາໄປໃຫ້ຄ່າລົດເຂົາລັນດິນມາ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ ໂອ້ຍ ດີມຸກດີໃຈຫຼາຍນີ້ ຊ່ອຍອີ່ແມ່ກໍດີ ລູກກໍຊິເອົາໄປໃຫ້ຄ່າເຂົາລັນດິນ.
ໂດຍ.
ເພື່ອວ່າແມ່ນຫຍັງດອກ
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງກໍເຮັດ ເພິ່ນໃຫ້ມາ
ແລ້ວແຕ່ເນາະ ບັດນີ້
ໂດຍ ກໍແລ້ວແຕ່
ເຮົາໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງກໍ
ໂດຍ
ເປັນການໃຊ້ຈ່າຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ສາທຸ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີທາງແມ່.
ໂດຍ ສາທຸ.
ນ້ຳມັນພາຍອອກບໍ່ໄດ້ແຕ່ລະຄົນເນາະ ບໍ່
ຂ້ອຍກໍຍ່ອຍຊ້າໆຢູ່
ເບິ່ງນີ້ ນີ້ໜ້າເລືອດມາກ ນ້ອງຕອງພຸ້ນ
ຍັງໄຄແຕ່ຂ້ອຍຢູ່ຫຼັງກ້ອງ
ແມ່ນບໍ່? ຢູ່ໜ້າກ້ອງນີ້ຈັກແມ່ນຫຍັງແມ່ນຫຍັງເນາະ ໄຫຼອອກເປັນນ້ຳມັນພາຍເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍເນາະ ໄປເຮົາກໍໄດ້.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຊິຂໍຕົວລາມາກ່ອນເດີບັດນີ້.
ໂດຍ ເຮົາກໍຊິຂໍຕົວລາເດີບັດນີ້ເດີ. ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ປອດໄພທັງສອງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສອງຄົນນັ້ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສາວບຸນກໍໄດ້ມາມອບເຂົ້າສານພີ່ນ້ອງເອີຍ 100 ກິໂລເນາະ. ມື້ນີ້ແລ້ວກໍມີເງິນຢູ່ຈຳນວນ 500,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມອບໃຫ້ທາງຄອບຄົວນ້ອງຕົງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລູກສຸດທ້າຍນີ້ກໍສາວບຸນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ໄປທາງແມ່ໜູຄຳສອນທີ່ວ່າໄວ້ວາງໃຈລູກເນາະ ທີ່ໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ມື້ນີ້ ກໍໄດ້ເອົາເຂົ້າສານ ຫຼືວ່າຈຳນວນເງິນເນາະ ມາມອບໃຫ້ທາງຄອບຄົວນ້ອງຕອງ. ກໍຂໍໃຫ້ແມ່ໜູຄຳສອນຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີເດີແມ່ເດີ. ແມ່ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ຂໍໃຫ້ແມ່ໜູຄຳສອນປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍສົມດັ່ງໃຈຫວັງເດີແມ່ເດີ. ແມ່ຄິດເງິນກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງຂໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ທອງ ຂໍໃຫ້ເງິນໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເດີແມ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ໄປທາງໃດກໍຂໍໃຫ້ແມ່ມີແຕ່ຄົນນັບໜ້າຖືຕາ ວ່າແມ່ທຳທຸລະກິດການງານໃດກໍຂໍໃຫ້ແມ່ລາບລື່ນເດີແມ່ເດີ.
ຂໍໃຫ້ແມ່ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເນາະ ໃຫ້ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊຂອງຄົນທຸກຄົນຍາກຕະຫຼອດໄປ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຄິດການໃດກໍຂໍໃຫ້ແມ່ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ທີ່ວ່າແມ່ທຳຄວາມດີມາ ທຳບຸນມາ ກໍຂໍໃຫ້ບຸນນຳຄ້ຳຊູແມ່ ຂໍໃຫ້ບຸນຮັກສາເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ໃຫ້ແມ່ຈົ່ງສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປເດີແມ່ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປແລ້ວ. ສຸດທ້າຍນີ້ສາວບຸນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນໄປທາງແມ່ໜູຄຳສອນເດີ ທີ່ວ່າໄວ້ວາງໃຈໃຫ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ລູກກໍຊິທຳໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເດີແມ່ເດີ. ໃຫ້ແມ່ໜູຄຳສອນປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເດີແມ່ເດີ. ນອນຫຼັບກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ເງິນພັນ ນອນຝັນກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ເງິນໝື່ນ ຕື່ນມື້ເຊົ້າໃຫ້ແມ່ໄດ້ເງິນແສນເດີແມ່ເດີ. ແບມືໄປກໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດ ໂທດຮ້າຍບໍ່ໃຫ້ມາພານ. ແມ່ທຳທຸລະກິດການງານໃດກໍຂໍໃຫ້ແມ່ລາບລື່ນ ຂໍໃຫ້ແມ່ມາ ໃຫ້ລູກມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ກັບໄປຫາແມ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ. ຄິດເງິນກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງກໍໃຫ້ແມ່ໄດ້ທອງ ຂໍໃຫ້ເງິນໄດ້ໄຫຼນອງທອງໄຫຼມາເດີແມ່ເດີ. ຂໍໃຫ້ບຸນຮັກສາເທວະດາຄຸ້ມຄອງ ຂໍໃຫ້ແມ່ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກຫຼານຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຫາຍເຈັບຫາຍຈົນ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ຫາຍໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ໃຫ້ແມ່ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍກວ່າເກົ່າເດີແມ່ເດີ. ໃຫ້ແມ່ເປັນເສດຖີຮ້ອຍລ້ານ ພັນລ້ານ ໝື່ນລ້ານເດີແມ່ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລູກລາໄປແລ້ວ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.